อัน จะพากันไปไหนนะ
Vi ska gå ut och så ska vi gå och vi ska gå långt. Vi ska gå till den långa bron över till Thailand.
ถ้าไทยแลนด์พวกเธอใส่แค่นี้ไม่พอนะ
Men när vi kommer tillbaka till Sverige
อ่ะบ๊ายบายละไอเฮียน เฮโดไปไหนละปั๊บ
Ja.
มานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลยจะไปไหนไม่ได้แค่เสื้อกับแพมเพิร์สแล้วก็รองเท้าบูทอะฮะ อันพากันจับน้องใส่แต่งตัว อันน้องก็ไปใส่รองเท้าเองอ้ายก็แต่งตัวใส่หมวกใส่อัน ผ้าพันคอของน้อง แล้วสิออกไปเดินทางซิเนี่ยเพชร
Ja.
มานี่ก่อนสิ ไปเอารองเท้าอันสมัยอัน เพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่มาใส่กันยัดเข้าไปได้จังใดหนึ่งรองเท้าสีขาว
Ja. Jag vantar också.
เพิ่นถุงมือกับคนละสีอีกต่างหากไง นี่คือหัวนายแบบโอ้ยหัวนางแบบนะคะ
Jag måste ju ha en jacka också.
create ได้ดีมากเลยบึง
Annars fryser.
พี่เพชรพี่ปั๊บอันนั้นมันรองเท้าพี่เพชรไม่ใช่เหรอ เพชร
Ja.
อันนี้มันรองเท้าเพชรไม่ใช่เหรอที่น้องใส่อยู่เนี่ย
Det där är stövlarna mina.
เดินเข้ามาใกล้ๆมามาสิเดินเข้ามาสิให้แม่ดูสิ หยุด เบิ่งเอาเด้อค่ะแฟนคลับนั่ง เพิ่นผู้หนึ่งขี้โมกย่อยพุ่นน่ะ เช็ดขี้มูกก่อนสิเฮียน เพิ่น
Jag måste ju ha någon jacka. Jag måste gå ut med jacka.
เสียยากา ใส่กางเกงร่องคาซ่อง ไอเหียนไปนำเขาละ โอ้
Rummet är förstörd. Den går inte att tändas. Ja.
แล้วน้องอยู่ไหน
Och pappa sätter på strumpor.
พากันแต่งตัวสิพากันออกไป
Och pappa sätter på strumpor.
แต่งกันเองเลยนะ
Det går inte att sätta på lampan. Den är sönder.
อันนี้มันถุงเท้าของใครนั่นมันถุงเท้าของพี่ภูมิไม่ใช่เหรอ อืม เอาใส่เองสิ
Oh. Mamma.
โอ้
Jag också. Följ med mig. Helt. Sådär ja. Nu är på pappsitt.
เฮโดไปไหนล่ะไข่ใส่แค่นั้นก็จะไปไหนล่ะปั๊บ
Ja, han ska gå ut. Han ska gå hela långa bron till Thailand. Över hela vattnet.
อืมนั่นไป bye bye ที่ไหนล่ะน่ะ ไปดูซิประตูล็อกหรือเปล่า
Om det skulle komma 100 bussar och skulle stanna på den där bron skulle den ha gått sönder. Skulle den ha rasat. Och pappa har kommit tillbaks nu. Och pappa har kommit tillbaks nu. Oj, nu blir man kall när man gör så här. Nej pappa, det gör inte sådär. Åh, mycket bra val, mycket bra val. Jag har ingen luva.
อันเสื้อตัวนั้นมันของพี่ภูมิไม่ใช่เหรอเพชรเสื้อสีน้ำเงินน่ะ
Ja.
หืม
Pappa, jag ska också få.
อะไร
Jag ska få
เอาก็ใส่เองสิลูกอันเนี้ย
pappa.
อ่ะใส่ให้น้องสิ
Nej men pappa, om det...
เอายืนขึ้นให้พี่เพชรใส่ให้ยืนขึ้น ยืนขึ้นสูงเถอะล่ะ
Här
อืม อยากได้มีโคล่าเกาะหลัง
Okej. Nej. Sådär ja. Oj.
ไปลงไป
Vänta pappa, du ska ju sätta på en jacka. Det är kallt ute. <laughs>
เอาใส่นั่น
Och sen ska du sätta på dig den här också.
เอาลงไป
Nu fryser du inte. Eller nu fryser du inte. Det är mycket bra. Det där är roligt.
นี่มันเสื้อพี่ภูมิเลยเดี๋ยวเขาว่าเอานะ เดี๋ยวภูมิตื่นมาเดี๋ยวภูมิว่าเอานะ
Han är nästan som Mega Menis nu.
ถ้ากันเล่นกันอ่ะ เอาไปเก็บเดี๋ยวเขาตื่นมาเดี๋ยวเขาจะว่าเอาไป
Han är nästan som Mega Minus nu.
เอาไปเก็บไปลงไปพี่ ปั๊บลงไปไป
Okej, kom.
เอาเสื้อไปเก็บไปพี่เพชรเอาเสื้อไปเก็บด้วย
Bye bye. Kom då. Kom pappa. Bye bye. Nu ska jag gå iväg till den långa bron till Thailand.
อืม
Och pappa, du måste skynda dig nu. Jag orkar inte vänta. Och då går jag.